คนที่คอยชักใยคืออะไร คนชักใยก็คือคนที่เขาทำบางสิ่งบางอย่าง หรือ control คุณบางอย่าง หรือพูดกับคุณบางอย่าง เพื่อที่ต้องการให้คุณนะเป็นในแบบที่เขาต้องการนะคะ หรือฉกฉวยผลประโยชน์จากคุณนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเจอคนเหล่านี้นะคะในหลากหลายสังคมมากๆเลย บางทีคุณก็ไปเจอในเพื่อนร่วมงาน บางทีก็ไปเจอในหัวหน้า บางทีก็ไปเจอในลูกน้อง บางทีก็ไปเจอในพ่อแม่พี่น้องของเราเอง ญาติญาติของเราเอง บางทีก็ไปเจอในครอบครัวของเราเองนะคะ อาจจะเป็นคนรักของเราก็ได้นะคะ อันนี้คุณสามารถตกเป็นเหยื่อได้หมด ถ้าเกิดคุณไม่รู้วิธีการเอาตัวรอดเนาะ สถานการณ์ที่คุณอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ก็เช่น คุณต้องไปอยู่ไปทนกับคนที่แบบคิดลบอยู่ตลอดเวลา สังเกตไหมว่าคนที่คิดลบตลอดเวลาเนี่ย เรามักจะเป็นไง พลังงานเราหดไปด้วยถูกไหมคะ เรารู้สึกเหนื่อยจังเลยที่อยู่คนแบบนี้ รู้สึกหมดแรงอะ รู้สึกแบบเศร้าไปด้วย คือไม่อยากจะทำอะไรไปด้วย ห่อเหี่ยวไปด้วยนะคะ อันเนี้ยคุณกำลังตกเป็นเหยื่อสถานการณ์นั้นแล้ว ตกเป็นเหยื่อของคนคนนั้นแล้วนะคะ เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้เนาะ หรือว่าสถานการณ์ที่คุณต้องทำหรือเป็นนะคะ ในสิ่งที่พ่อแม่เลือกให้ แต่บางทีเราไม่ชอบไง เราไม่ได้อยากได้ เราไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น เราไม่ได้อยากเรียนแบบนี้ เราไม่ได้อยากไปทำงานแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยเราก็กำลังเขาเรียกว่าถูกชักใยทางความคิดนะคะ หรือสถานการณ์ที่คุณต้องโดนเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย เหมือนโยนความรู้สึกผิดให้คุณนะว่าเนี่ยเห็นไหมเขาอะได้ดิบได้ดี เธอทำอย่างนั้นอย่างนี้ คือพยายามให้คุณแบบตามคนนู้นคนนี้ในแบบที่คุณไม่ได้เป็น ในแบบที่คุณไม่ได้อยากทำด้วยนะคะ แต่ใช้วิธีการเปรียบเทียบเพื่อมาชักใยคุณ control ให้คุณทำตามนั่นเองเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างสถานการณ์ให้นะคะ จริงๆมันมีเยอะมากนะคะ อยู่ในคอร์สนี้นะคะ ทีนี้ใครที่ได้เรียนคอร์สนี้นะ หยุดเป็นเหยื่อจากคนที่คอยชักใยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้จากคอร์สนี้ก็คือคุณจะได้รู้นะคะ เทคนิคในการพูดปฏิเสธเมื่อคุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย คุณจะพูดปฏิเสธกับเขายังไงนะคะ บางคนเนี่ย โอ้โห พูดไม่ออก พูดไม่เป็น ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง กลายเป็นก็ต้องทำตามเขาไปอย่างนั้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะไม่มีอิสระในชีวิตเลยเนาะ และเทคนิคในคอร์สนี้นะคะ ที่ครูให้อีกอันนึงก็คือการพูดยืนยันในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เห็นไหม เคยทำกันไหม เคยพูดกันไหม บางทีพูดไม่เป็นครูเกรซอยากจะพูดยืนยันในสิ่งที่ต้องการอ่ะ แต่ว่าแบบบางทีน้ำตาไหลอะไรเงี้ย ไม่เอานะ อันนี้แสดงว่าเราอ่อนแอ เราต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งจากภายในนะคะ แล้วก็คุณจะได้หลักคิดจากกูรูระดับโลกเลยนะคะ ที่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเขาผ่านเรื่องอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายในชีวิต เขาต้องโดน control เขาต้องโดนชักใยจากคนอื่น กว่าเขาจะหลุดพ้นไปได้เนี่ย โอ้โห เขาต้องจัดการกับระบบความคิดของตัวเองมากมายนะคะ ก็รวบรวมไว้ให้ในคอร์สนี้แล้วเหมือนกันเนาะทีนี้นะคะใครที่อยากจะได้วิธีการรับมือกับคนที่คอยชักใยเรานะคะคอย control เราเนาะไม่ว่าเขาจะอยู่ในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะก็สามารถมาเรียนในคอร์สนี้ได้นะคะราคาเต็มจะอยู่ที่ 8,900 นะคะสำหรับทุกคนที่อยู่ในช่องครูเกรซตอนนี้นะคะครูจะให้โปรเพียง 1,390 เนาะติดต่อแอดมินไปตามช่องทางที่ขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะหรือคุณสามารถกดจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินก็ตอบกลับนะคะ